สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งแล้วก็ผู้ที่กำลังติดตามรับชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับวันนี้ผมช่างกันจากร้านโมซาวเทคนะครับพาพี่น้องมาดูตู้หน้าโค้งอีกแบรนด์หนึ่งนะครับนี่คือ PN Audio นะครับตู้นี้ ชื่อเขา PN Pro 18 นิ้วหน้าโค้งนะครับตามแบบที่เขาเขียนมานะครับลักษณะผิวเผินนะครับตอนแรกเราดู คล้ายๆว่าจะเป็นตู้ เทอร์โบแปรผันนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับผมว่ามันไม่ใช่เทอร์โบนะครับเพราะว่า แผงอกไก่หรือว่าแผงตัวที่ใส่ดอกเนี่ยมันตรงนะครับมันขนานกับแผ่นหลังนะครับเป็นลักษณะของตู้กระแทกหลังนะครับเป็นลักษณะของตู้กระแทกหลังซะมากกว่านะครับแล้วก็มี port ลมด้านล่างนะครับตัวนี้เป็นตู้ปิดนะครับ ลักษณะของเขาลักษณะการ เสียงมันเนี่ยมันน่าจะออกในแนวของ คล้ายๆกับตู้ออเดอร์9นะครับแต่ว่าความแตกต่างของเขาคือออเดอร์9มันกระแทกหลังโดยตรงนะครับแต่อันนี้ห้องลำโพงมันอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็จะได้ ห้องเสียงที่ มีแผ่นโค้งเป็นแผ่น slope ซึ่งจะทำให้ลักษณะเสียงมีการแปรผันเสียงปกติเสียงของตู้ดอกลำตู้เทอร์โบเนี่ยมันจะออกเร็วนะครับแล้วก็แข็งกระแทกกระเดื่องหนักนะครับ มีความชัดเจนสูงนะครับแต่ตัวนี้นะครับจะลดความ แข็งลงไปนะครับจะทำให้เสียงมันนุ่มขึ้นนะครับเสียงมันนุ่มนวลแล้วก็ใหญ่ขึ้นลักษณะคล้ายๆกับออเดอร์9นี่นะครับมาดูการเข้าไม้นะครับห้องลำโพงเขามันจะขนานกับแผ่นหลังเลยนะครับขนานโดยตรงเราจะมองเห็นจากตรงนี้นะครับ ส่วนดอกลำโพงจะอยู่ด้านหน้านะครับ หันหน้ามากระแทกด้านหลังซึ่งเยื้องๆกับดอกเทอร์โบนะครับถ้าเป็นเทอร์โบมันจะเฉียงลงมากระแทกมุมล่างนะครับเนี่ยครับการเข้าไม้ของเขาก็ค่อนข้างจะเนียนนะครับแนบเนียนแล้วก็สวยงามลักษณะตู้ผลิตออกมาดูด้านหน้าจะเป็นเทอร์โบแปรผันเลยสูตรเดียวกันเลย แต่ด้านในมันไม่ใช่นะครับผมว่ามันไม่ใช่แน่นอน น่าจะเป็น ชื่อลักษณะที่เขาแต่งขึ้นมาเลยนะครับเป็นแนวคิดการออกแบบของเขาเองนะครับ PN Pro 18 นี่นะครับแผ่นที่ทำหน้าลำโพงนะครับแผ่นโค้งเนี่ยเขาจะทำจากไม้ 20 มิลนะครับแล้วก็ เซาะร่องเป็นริ้วรอยแล้วก็ดัดโค้งนี่ ซึ่งมันจะมีผลดีก็คือไม้ 20 มิลเนื้อไม้แท้ๆเนี่ยมันจะแน่นกว่าการนำไม้ 4 มิล 6 มิลมาอัดกันที่ผมเคยทำนะครับ ลักษณะด้านหน้ามันก็ออกมาเป็นอย่างนี้เราจะมองเห็นริ้วๆนะครับแล้วก็มาเก็บสีมาปั่นกันอีกทีหนึ่งนะครับตัว top ของเขานะครับตัว top ของเขาก็จะทำไปด้วยการ ประกอบเหล็กขอบเหล็กมุมเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับผลงานออกมาก็จะดูสวยงามส่วนมือจับนะครับมือจับจะเป็นแผ่นไม้นะครับแผ่นไม้ซึ่งจะได้มวลไม้ที่หนาแล้วก็อัดลมได้แน่นกว่าแล้วก็ บังคับการสะท้อนได้ดีกว่าแผ่นเหล็กนะครับแผ่นเหล็กมันจะได้ความสวยงามแต่ ลักษณะรองรับการ กระแทกการ สะท้อนเสียงเนี่ยจะไม่สู้ไม้ 20 มิลเขาได้ความแข็งและก็ความสวยงามนะครับแต่ไม้นี่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่การออกแบบในการเจาะรูนะครับบางคนก็ออกแบบเจาะรูแบบ สวยงามก็มีนะครับบางคนก็ออกแบบแล้วแต่ค่ายแล้วแต่ใครทำนะครับนี่ดูลักษณะการ ทำงานหน้างานของเขานะครับการเก็บสีนะครับการทำสีระเบิดนะครับก็ทำได้ออกมาค่อนข้างจะดีนะครับค่อนข้างจะดีนะครับการเก็บสีเก็บมุมต่างๆนะครับ ลักษณะสีปัจจุบันก็มีการพัฒนาสูงนะครับ โดยเฉพาะ คนไทยเราก็นิยมใช้สีคุณภาพอยู่แล้วนะครับดอกคนไทยนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับส่วนด้านหลัง เพจหลังของเขานะครับ ก็จะมีการสแตมป์ตัวหนังสือนะครับ นี่เป็นภาพจากโรงงานนะครับภาพจากโรงงานของเขานะครับก็ การทำสีนะครับ ค่อนข้างจะ เนียนสวยนะครับการเข้ารูปต่างๆนะครับจริงๆแล้วถ้าตัดด้วยเครื่อง CNC มันก็ได้ฉากได้มุมอยู่แล้วนะครับ เนี่ยมาดูจากด้านหลังเห็นชัดๆเลยนะครับความแตกต่างระหว่างเทอร์โบกับตู้ตัวนี้นะครับ PN Pro 80 นะครับการพัฒนาแบรนด์นะครับพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับ เพจหลังและ แผ่นไม่ว่าจะเป็น ตะแกรงเหล็กนะครับก็สแตมป์โลโก้ PN นะครับตู้ออกมาก็ได้รูปแบบนี้นะครับสวยงามน่าใช้นะครับ น่าใช้ ส่วนใครสนใจก็ติดต่อเอาเองนะครับ ทาง Facebook ของคุณวัชรพลนะครับนี่ก็คือเรานำสำหรับผมนะครับ มานำเสนอให้ได้รู้จักนะครับ ที่ไหนมีดีที่นั่นเราจะมาส่อง นะครับที่ไหนมีดีที่นั่นเราจะมาส่องดู เอามาให้พี่น้องเราได้รับรู้รับชมเพื่อประโยชน์ในการตัดสินใจนะครับในการสรรหาตู้ดีๆมาใช้งาน ในงานของเรานะครับคลิปนี้นะครับฝากไว้เท่านี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับผม